Richnail สวัสดีค่ะ มาเดี๋ยววันนี้เรามาดูเคสนี้กันนะคะ เคสนี้เป็นลูกค้าใหม่นะคะ ตามมาจาก YouTube นะ วันนี้เป็นเล็บขบที่มือนะคะ นิ้วโป้ง มาเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลูกค้ายื่นมือมาอีกนิดนึงนะคะ ช่างแขนสั้น
ตากล้องด้วย
<laughs> ช่างแขนสั้น
อืม
เจ็บฝั่งไหนคะ
ฝั่งนี้
เจ็บฝั่งนี้ เจ็บไหม <laughs> ตรงนี้ไม่เจ็บ หรือว่าก็เจ็บ
เจ็บนี้
ก็คือมันมันมันร้าวหมดเลยเนาะ น่าจะตรงนี้ สวัสดีค่ะ
บอสแสงดีมากเลย
ค่ะ เห็นไหม วันหลังก็ต้องยกเท้าลูกค้าขึ้นมาวางไว้ตำแหน่งนี้นะ
ใช่ ใช่ แล้วแล้วเราจะทำยังไง ยืนงัด
ยืนงัดกันเลย
เนี่ยแสงดีมากนี่ดี
อ่าชัดใช่ไหม
อือฮึ
ตำแหน่งมันได้
แล้วก็ให้ลูกค้านั่งตัวไอ้ตรงนั้น
ฮะ
ตรงข้างบน
อืม นั่งตรงขอบมันใช่ไหม
อ่าฮะ
อ่าเห็นไหม รู้เลยเป็นช่างทำผม เพราะว่ามาแล้วหนึ่งเส้น
ผม
ใช่ค่ะ นี่เห็นไหม ผมมาแล้วหนึ่งเส้น
ต้องเก็บ ดี เอ็น เอ ว่าเป็นของใคร
<laughs> ขออนุญาตเปิดแผลหน่อยนะ อันนี้คือเปิด YouTube แล้วก็แบบดูแล้วก็แคะเองเลยไหมเนี่ย
ผมแค่เองนะ
<laughs> ตรงนี้รู้สึกตึกๆไหมคะ
ครับ
ใช่ อันนี้ลูกค้าเอาออกไม่ได้
เล็บใช่ไหม
แล้วก็ตัดข้างเล็บเข้าไปเยอะเกินไปนะคะ เพราะว่าลูกค้าตัดในแนวตรงแบบนี้
อืม
แล้วก็มันก็เลยลึกเกินไปอะค่ะ มันตัดออก
อ๋อ
อ่าอ่า
เยอะเกินไป มันก็เลยระบมนิดนึง
อ่าเป็นเหมือนเล็บนะเล็บนิ้วก้อยหนิง
ใช่ใช่ ไม่หนักค่ะ อาการไม่หนักเท่าไหร่
มันเพิ่งเป็นนี่
เพราะมันเพิ่งเป็นแต่
สองวัน ตั้งแต่วันนี้วันเดียวเนี่ย
แต่ว่ามันไม่เคยปวดขนาดนี้ใช่ไหมคะ
มันก็ บางทีนั่นแหละน่าจะผมไปนอนทับมันด้วยจริง
เห็นไหมทฤษฎีหนิงถูกต้อง
นิดนึงนะคะ เจ็บไหม
เจ็บครับ
นิดนึงนะ นิดนึงนะ
ตกลงมันคืออะไร
หนังค่ะ ตรงนี้เป็นหนังที่พี่เขี่ยขึ้นมา มันคือหนัง ทนได้เนาะ
ครับ
เนี่ยเห็นไหม ตรงเนี้ย เนื้อเหมือนกำลังจะตุยๆขึ้นมา ขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนนิดนึง
มันเหมือนเสียงวุ่นวายวุ่นวายจัง
ฝั่งนู้น
คนนั้นเนี่ยฮะ
เธอ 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 เธอเอาอะไรดูดคะ
เราต้องดูดตรงกลาง
อ่า เธอเอาสีมาให้พี่ เอาสีมา เอาแม่เหล็กมา
หนิงว่าน่าจะเป็นแนวอันตรงอ่ะ
พี่อะเป็นคนทำแต่ว่าไม่ได้จับนานแล้วก็เลยลืมลืมเทคนิค
สองอัน อืม
ใช่ ไม่ใช่กลมอันนี้ ที่มันเป็นด้านหนึ่งเป็นสี่เหลี่ยมด้านหนึ่งเป็นกลมมะ <laughs> ไม่ใช่กลมอันนั้นค่ะ
ที่วันก่อนพี่ทำให้หนิงอะแล้วมันดูดกันเองอะ
อ่าอ่าอ่าตกใจเลยอ่ะ
อ่า
เบาลงไหม แต่ยังเจ็บอยู่ยังอ่า
นี่
มันยังมีอยู่
เหมือนมือนิ้วชี้พี่เป็นเลอะอะไรหรือเปล่า
ไหนฝุ่น ตรงนี้เจ็บไหมคะ
เก็บไว้
ตรงนี้ตรงนี้มีหนังอยู่หน่อยนึง ข้างในไม่มีอะไรแล้ว เพราะว่าเล็บออกหมดแล้ว หนูเอาตรงนี้ออกให้นิดนึง กิ่ง พี่วานลงไปทำให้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 ลินดูแป๊บหนึ่งค่ะ เจ็บไหม
นิดนึง
ทนเอานะ บีบมืออยู่ได้แต่ว่าอย่าแรงมากนะคะ
ว่าของยียังงัดไม่เสร็จอยู่เหมือนกัน
<laughs> เดี๋ยวเลือดไม่เดิน ตรงนี้เป็นหนัง นิดเดียว นิดเดียว มันเหมือนจะไม่เจ็บนะ แต่ว่าเจ็บ
ลูกค้าเอาเป็นเส้นเดียว
ฮะ
ลูกค้าเป็นเส้นเดียว
เอาเป็นเส้นเดียวแล้ว เปลี่ยนแล้วใช่ไหม
รีบขึ้นมา
ดีแล้ว จะได้ไม่ต้อง
อือฮะดูยากด้วย
เทคนิคเยอะ อืม เดี๋ยวไม่เหมือนมั่งอะไรมั่ง
อืม ของสาเขาเดินอยู่
อืม
สาเขาเดินหน้าบ้านไงเมื่อกี้
อืมมาด้วยกันใช่ไหม
ใช่
แกรีบแล้วแหละ
บอสรู้ไหมทำไมหนิงเดาถูกว่าบอสไปกินแซลมอน
อืม
บอสไปประมาณชั่วโมงกว่า
อ๋อ ไม่พี่ไปยืนคุยกับพี่ไล
นั่นแหละเกือบเกือบสองชั่วโมง รวมแล้ว
<laughs>
ใช่ไหม
ใช่
ไปกินที่โออิชิใช่ไหม
โออิชิปิดแล้ว
ที่เซ็นทรัลน่ะนะ
โออิชิปิดแล้วมีแต่ไอ ซูกิชิเปิดอยู่
ที่ฝั่งใหม่อะนะ
ปังเกา
ไม่ใช่ไม่ใช่โออิชิฝั่งใหม่อะ
ไม่ใช่ไอ้นั่นไอ้นั่นไม่ใช่ อันนั้นอันนั้นไม่น่าจะปิดหรอกมั้ง ไม่ไปกินซูซูกิชิ ข้างๆ yayoi อะ
ซูกิชิที่ว่ามันเป็นเตาย่างอะนะ
ใช่ใช่ ตอนนี้เขามีแบบบุฟเฟ่ต์แล้วไง เราทำยอดดีๆเดี๋ยวพาไปกินชาบู
เมื่อวานยังบอกอยู่ว่าเขาปิดแล้ว ไม่ต้องมาหลอกกันหรอก
<laughs> ร้านข้างล่างไงลงไปอุดหนุนเขาไง
ร้านข้างล่าง
ชาบูข้างล่างอ่ะ
อ๋อ ไม่มีแซลมอนอ่ะ
เขาไม่มีแซลมอนอยู่แล้วเธอ เธอไม่เธอไม่กินแซลมอนอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ จีวันนั้นพาไปหัวแปดร้อยกว่าบาทกับเก้าร้อยเธอยังไม่กินเลยแซลมอน
ก็โดน
เห็นกินแต่ไข่ตุ๋น
โดนยัดกับไอ้อะไรอะไอ้ทูน่า
เบาลงไหม
ครับ
หยิบกดอย่างนี้เบาลงไหมอ่ะลูกค้าลองบีบดูเองว่ารู้สึกแบบไหน
อืมมันไม่ค่อยเจ็บแล้วพี่
เบาลงไหมคะ บีบแรงๆได้เลย
<laughs> ถ้าเขาเจ็บล่ะ
เรื่องกลัวอยู่
ดีขึ้นไหม
มัน
<laughs> ลูกค้าก็ไม่กล้าบีบ
ดีดีขึ้น
ดีขึ้นโอเค
แรงกลัวกลัวเจ็บ
จริงๆอ่ะมันไม่มีอะไรหรอกเพราะว่าลูกค้าไปตัดให้มันแบบ
อ๋อ
ลึก
มันลึกเกินไปแล้วก็ไปไปทำให้มัน
อ๋อ
มีอาการอ่ะนะมันก็เลยแบบเจ็บ
อ๋อ
แต่พอเราไปกระตุ้นมันแล้วอ่ะตอนนี้หยีเคลียร์ออกให้หมดแล้วก็ไม่มีปัญหาแล้วค่ะ วันหลังจะตัดลึก ถ้าไม่งั้นก็มาให้ช่างที่นี่ตัดให้ก็ได้ค่ะ
ครับ
แค่แค่ตัดผิดปกติแค่นั้นทำให้เขาต้องเสียเงินซื้อกรรไกร เสียเงินค่าทำเล็บที่ร้าน
<laughs> เห็นไหม แล้วถ้าไม่งั้นพี่ปล่อยไว้มันก็จะบวม แล้วก็จะเริ่มอักเสบ พออักเสบมากๆเนี้ยไอเนื้อด้านในอะค่ะ มันจะเริ่มดันตัวออกมา
อ๋อ
อย่างเห็นตามคลิปที่พี่เข้าไปดูอะนะไอ้พวกเคสหนักๆก็คือ
อืม
พอเราแคะเล็บขบเสร็จเราต้องมาตัดหนังตรงเนี้ยออกข้างนอก อันนั้นก็คือเนื้อข้างในอะค่ะ
อ๋อ
มันอักเสบมันดันออกมา
อ๋อ
แล้วหนังตามเนี้ยของพี่ก็จะบวมตุ่ยแล้วก็ลอก อันนั้นคือเคสหนัก
อืม
อันนี้พอยีเห็นยีว่ามันไม่ มันไม่หนักเท่าไหร่
นี่ถ้าปล่อยไว้นานๆมันจะเป็นหนองไหม
เป็นค่ะเป็นหนองแน่นอน
อ๋อ
เป็นเสร็จแล้วก็เนื้อเนื้อมันจะเป็นติ่งที่พี่ตัดนะนะ
ใช่ เนื้อเนื้อมันจะออกมา พอออกมาไม่เยอะอะค่ะ หยีจะไม่ตัดให้ เพราะว่าเราใช้เวลา ดันมันกลับไปอะไม่นาน แต่ถ้าออกมาเยอะจนเกินไป
อืม
มันใช้เวลานานไงคะ กว่ามันจะดันตัวกลับ หยีก็เลยขออนุญาตลูกค้าตัดออกนิดนึง
อืม
หลายๆคนก็เลยเห็นว่ามันน่ากลัวไง เพราะว่ามันมีการตัดชิ้นเนื้อออกด้วยไง
อ๋อ มันมันอยู่ที่เคสนะ
ใช่ อย่างของพี่ไม่หนัก ธรรมดาเลย
แต่มันเจ็บนะ
มันเจ็บ
เออผมถือกันก็เออไม่เคยเป็น
ตกใจไงเพราะว่า ใช่ไม่เคยเป็นแล้วเราต้องมานั่งจับกรรไกรตัดผมด้วยใช่ไหม
ใช่ มันร้าว
อืม เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวลูกค้าลองเช็คอีกทีนึงนะ
อ่ะ
ว่ายังเจ็บยังตรงเจ็บตรงไหนไหม เดี๋ยวหยีจะเช็คให้ เพราะว่าบางทีอ่ะเราใช้แค่มือช่างอ่ะ มันสัมผัสไม่รู้ค่ะ ต้องใช้สัมผัสจากลูกค้าเอง เราเลยไม่ใส่ยาชา
อ๋อ
ถ้าใส่ยาชาแคะตะบี้ตะบันแคะไปลูกค้าเจ็บไม่เจ็บเราไม่รู้ไง เราเอาแค่ความรู้สึกของลูกค้าว่าโอเคออกหมดแล้ว อ่ะลองดูอีกที ลองกำมือทำอะไรได้เลยค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้างยังร้าวร้าวเยอะไหม
มันก็ยังร้าวๆอยู่ร้าวๆ ไม่เยอะ
ดีขึ้น
แต่กดก็มันก็เจ็บแล้วนะไอ้ตรงนี้ ตรงนี้ที่พี่บอกนะมันร้าวอยู่ผมต้องกินยานะผมว่านะกินไหมพี่
ค่ะ เดี๋ยวหนูใส่ยาให้ ดูข้างในอีกที แต่ตรงเนี้ยเกลี้ยงหมดแล้ว
ใช่
เนี่ยเกลี้ยงหมดแล้ว
คือนั่นนี่มันไม่มีอะไรแล้วอ่ะ
ใช่ข้างในไม่มีอะไรแล้ว ข้างในเกลี้ยงแล้วด้วย หมดแล้วแหละเนี่ย
น่าจะไม่มีอะไรเลยนะ
<laughs> หมดเลย หมดจริงๆอืม
เหลือแต่กระดูกแล้วแหละ หนิงเกะกะพี่ไหมอะคะ
ไม่ไม่
แต่พี่เกะกะหนิงนะ
<laughs> เนี่ยหมดแหละค่ะลูกค้า
ครับ
มันก็อาจจะระบมอย่างที่หยีบอกเพราะว่า
อือฮึ
ตรงเนี้ยมันมันบาง
อือฮึ
พี่อาจจะเจ็บแผลแต่ถ้าแต่ถ้าว่านั่นอ่ะ เจ็บในส่วนที่พี่เจ็บอ่ะหนูว่าเบาลงแล้วแหละ
ผมต้องหาอะไรพันไว้นะ
อ่าไม่ต้องพันก็ได้ค่ะใช่ใช่
ไม่ต้องพัน
ไม่ต้องพันก็ได้แสบไหม
แสบ
นิดนึงนิดนึงโอเค
นิด
เดี๋ยวก็ดีขึ้นเดี๋ยวก็หายสองสามวัน เดี๋ยวเอายาแก้อักเสบหยดให้ คือช่วงเนี้ยมันจะเป็นรู ถ้าที่ร้านพี่มีสำลีก็เอาสำลีอุดไว้อย่างนี้ได้นะคะก่อนที่จะทำลูกค้า
ๆครับ
เศษผมเศษอะไรมันจะได้ไม่เข้าไป มีใครว่างมั่ง เอาไอ้นั่นให้พี่หน่อย ยาแก้อักเสบ
ไม่มีใครว่างเลยพี่
พี่แน็กอยู่เคาน์เตอร์ไหม
อยู่ค่ะ
บอกแกหน่อย
พี่แน็ก ขอยาแก้อักเสบหน่อยค่ะพี่ อยู่ในตะกร้าสีฟ้า ขอบคุณค่ะ
ไอตัวนี้ไม่เป็นอันตรายนะคะ มันเป็นสมุนไพรนะคะ
ครับ
โอเค เรียบร้อยค่ะ